หนึ่งคือว่า
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ
นั่นละมีแค่นี้ละมันแดง
เมนูเช้านี้กับคุณนายแม่สุภาพครัวลำเพลินสวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะมามากินน้ำกัน
สวัสดีคุณแม่แตนด้วยนะคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บแม่เสี่ยวแม่เสี่ยวคุณนายแม่ครับ
มากินข้าวนำกันเด้อ
อืม
ซุปเห็ดตะไคร้
โดนๆกินเทื่อ
แล้วก็อะไรอีก
ทอดไข่
แล้วก็อะไรอีก
แป้งนัว
เจียว
<laughs> เออแล้วก็อะไรอีก
มาพี่น้องมา มีเพื่อนสาวมาเฮ็ดให้กินแล้วก็กินน้ำกันด้วย
อืม
มา
แล้วก็มีสีสันมีข้าวแซ่บด้วยล่ะครับพี่น้องครับคุณนายแม่
<laughs>
ครับมีหมู่มีกินมีหมู่คนคุยก็จั่งซี้มันก็แซ่บครับพี่น้อง
แม่นธรรมดามีเพื่อนมาเฮ็ดแล้วก็มากินน้ำกันกัน
อืม
เมาเฮาก็ มี
อืม
อารมณ์ สบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย
ครับ เอาเสิร์ฟแซ่บเสิร์ฟแซ่บมาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ
อืม ลุงตู่ไม่กินเหรอ
ลุงตู่อิ่มแล้วครับ
พี่น้อง มีหนอนปะ
มาล้างสามน้ำหมดนะครับเทใส่ถังน้ำล้างอย่างดีเลย คันแม่นมันมีก็แสดงว่ามัน
อันนี้ก็ผักติ้ว เอาถ้วยเปล่ามาด้วย
หรือเปล่า
เอา จะขับรถเออ
เออ
คือว่าเพิ่นไปเอารถไปแล้วบ่
ไป
ยังบ่รู้คือกันครับแต่ว่าเอาดอกไม้ให้แล้วได้ล่ะครับ
ไอ้เบิ่มเดี๋ยวเขาหาไปกินของเขาเองเขาบอกตามมานั่งกินน้ำเขา
แต่ว่าจะเฮ็ดกินเองบ่ยาก
อืมดอกแล้วกัน
กินแล้ว
ดอกมันนี่ก็มีประโยชน์เด้
อืม แบบใดล่ะครับคุณแม่
ดอกผักเนี่ย
เขาก็ซื้อ
ผักกระเฉด
เสกกฐินเนี่ย
แก้หยังอีกบัดนี้
มีประโยชน์หลายอย่างเป็นสมุนไพรให้กัน
อ๋อ
อยู่นี่มีสมุนไพรหมดมีตั้งแต่สมุนไพรเลย
อืม เป็นผักมีประโยชน์สมุนไพร
อืมค่ะ
ผักนี่ก็หาบ่ยากครับพี่น้องอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง
ให้ลุงตู่รดทุกวันเลย
อืม
ถ้าตอนเย็นนะ
ยกเว้นฝนยกเว้นฝนตกบ่หรือว่าฝนตกก็รด
ตอนเช้า ถ้าฝนตกไม่รด
อืม
ฝนไม่ตกแบบรดเลย
ได้ๆ
มันจะโป่งขึ้นมากยอดมันจะได้กินตลอด
ๆครับ ครับผม
แล้วไม่มีเพื่อเลยเนี่ย ขันเอารดมันจะบ่เป็นเพื่อ อืม อืม ดอกมัน
เออ อันนี้เขาเรียกดอกกฐินนะครับพี่น้อง
ดอกกระถิน
มันบ่คือกันนะครับดอกคือดอกยอดคือยอดนะครับเคยเห็นบ่
ใช่
หมากคือหมาก
ก็มีประโยชน์หมดนั่นแหละ
ผักติ้วผักกระโดน
อาหารบ้านเฮาพี่น้องกินแล้วมันจะเฮ็ดให้บ่ให้อ้วน
อืม
แล้วก็มีผัก กินผักนำ
อืม
ผักสดกินแล้วไม่อ้วน หุ่นดี
<laughs> กินข้าวนำกันพี่น้องครับผู้หนึ่งกินข้าวอันนี้ครับกินข้าวสวยอีกผู้หนึ่งกินข้าวเหนียวนะครับสองเสี่ยว <laughs>
นี่เลยคือว่าเขาสินั่ง นั่งก็สนุก
ฮะ
เขานั่ง
ขาดบ่ได้คือแจ่ว
อืม
กินอย่างปีแจ่วพันปีพี่น้อง
อันนี้ประเพณีใส่แล้วประเพณีนะครับ
นี่ล่ะประเภทนี้ข่อย
บ่โอ้
<laughs> ขาดไม่ได้ไม่เคยกินข้าวสวย
อืม
แจ่วเฮ็ดไว้ตลอดกินบ่เบิดก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ กินได้คือเก่าค่ะ เอาไว้กินกับผักกับหญ้าเนี่ยแซ่บคือเก่า
ฮ้อนแล้วนะ
ฝนตกแฮงพี่น้อง ขึ้นนำเวที หนุ่มโจ <laughs> นอนก็บ่หลับ ฝนแห้งขึ้น ทำสิแจ้ง แม่ง ลมมาบึ้มๆ เวทีหนุ่มโจเป็นจั่งใดเนาะมันสิบ่อุ้มลมสิบ่อุ้มไปบ่วะ มันเวทีสูงเนาะ
ครับ แนวต้านลมก็หลายอีกต่างหาก
นั่นล่ะ แม่ก็คิดนำ
แต่ว่ายังบ่ได้ออกไปเบิ่งนะครับเห็นแต่ปาอำนาจว่าเขายังตั้งคือเก่าอยู่เพิ่นว่าครับ เพื่อว่ารอการเปลี่ยนแปลง ทำให้มันเข้าที่เข้าทางอะนะครับ
อืม
โอ้ ซ้อนน้อยๆตาก็บ่ดีคือซ้อนน้อยๆเนาะ
แซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม อร่อยมากเลย
บวง
ซุปเห็ดตักไข่
ติดใจแต่ซุปเห็ดไอ้จังก็อันซุปมะเขือมะเขือนั่นนะโอ๊ยจนเหลื่อมถ้วยแหม
ซุปบักเขือมื้อคืนแซ่บคัก
เอ้า
มันเป็นนำหิวข้าวบ่ฮะ
ซุปอีกก็ได้ด้วยล่ะมื้อแลง
พยาบาลก็ยังเสียดายอยู่
มะเขือเหลือบ่
เดี๋ยว
อืมซื้อมาซุปใหม่อีกก็ได้ผู้ใหญ่บ้านแล้วมาให้กิน
เอ อแม่สุภาพว่าคนสแต็กกินหมดแล้วว่าซั่นโอ๊ยเสียดายเด้เสียดายเด้ว่าซั่นแซ่บครับเพิ่นครับ
<laughs>
มันแม่นฟุกบ่
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเราก็ยังมาถามหาอยู่จงไว้บ่มีบ่
น้อวะ อืม
มื้อคืนเพิ่นมา
ย้านฟุกอยู่ลงตัวน่ะ
เราก็มักเลยล่ะผู้ใหญ่บ้าน
เอาล่ะคันรอบสองให้มันแซ่บคือเก่าเด้อ
แซ่บคือเก่า
เอาสูตรเก่าเด้อ
ใส่ปลาแดกนัว
โอ้ย
ว่าแต่ถ้าต้มบักเขือใส่เกลือนำใส่ปลาแดกนำ
อ
ๆอืม
ซุปมันค่อยแซ่บื
ม
อืม
ถ้าต้มน้ำเปล่าๆนี่ซุปบ่ค่อยนัวปานใด
อืมๆ
ต้อง
ตำแหลกๆตำแหลกๆ
เวลาต้ม
มีสูตร
ใช่ เพราะว่าตำแหลกหลายมันเป็นอีหลี
เพราะว่า คือบักเขือนี่มันกิน
ใส่อิหยังก่อนใส่ปลาทูอยู่บ่เออ
ใส่ปลาทู
โอ้
ซุปบักเขือต้องใส่ปลาทู
แล้วหมอเขาขายเขาก็บ่ใส่ปลาทูเพราะว่ามันเปียก
อืมแม่นๆมันก็เลยบ่แซ่บมันเป็น
อืม
แตงแลงน้ำใสๆมีแต่มะเขือ
ใส่ปลา
มันก็เลยบ่อั่น มันบ่เข้มข้นนะครับมันเป็นแบบมีแต่มะเขือมันบ่เข้มข้นมันก็เลยมันบ่แซ่บ
เฮาเฮ็ดเองนะ ตู้เก่งเดียวนึงเว้ย สองตัว
อัน ซุปมะเขือนี่ก็ใส่แมงดาได้อยู่บ่ครับ
ฮะ
ใส่แมงดาได้บ่
ได้แซ่บ
หอมอยู่บ่เนาะ
จ้ะ
บ่ได้บ่ได้แต่ว่ามันบ่มีเท่านั้น
อืม มันหายากบ่ซุมื้อนี้ครับ
อืม บ่ได้หายากหรอกที่ตลาดบ่อึด
มีอยู่แม่นบ่ครับ
อืม
เราไม่ได้ไปไง
ทีแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อมาไว้
อืม
แล้วไปเห็นในตลาดกันต้องไปเหมามาไว้
อืม
เฮ็ดแบบนี้เหรอ มาคั่ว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  ต้มก็ได้ให้มันสุกมาฟัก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 
อืม
ใส่อันนี้ไว้
โอ
เอาใส่ขว้ด
ก็แม่นเล่นหนึ่งก็ได้เลยค่ะ
เออ เป็นความคิดที่ดีเนาะเวลาเราจะ
นึ่งก็ได้ว่าแต่มันสุก
เออ
ฟักแหลกๆแล้วก็มาใส่อันนี้
ๆครับ
แล้วก็ คนๆให้มันเข้ากันในขวด
อืม
เอามาแช่ตู้เย็นไว้กินเป็นปี ยามอยากก็มาซิดๆๆใส่แจ่วตำแจ่ว
อืม เอ อคิดได้จั่งใดแม่นๆมันคืออยู่ครับคืออยู่นี่
อืม
แม่นอีหลีเนาะ
เป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียว
เออ
<laughs> เอาอีหลี
ได้การได้การแม่นๆความคุณนายแม่ว่า
ไม่ใช่พูดเท็จนะเนี่ย
ยามใดเราอยากกินเราก็เอามาซิดๆใส่โลด
มันจะเป็นธรรมชาติบ่คืออันซุ่มเอาต้นมา
อืม
ที่เขาใส่น่ะเขาเอาใส่ต้นแมงดาต้น
เออ
กินแห้ง
ครับ
มันฉุน
ครับ
ไม่ธรรมชาติเนาะ
หิว
ฉุนวิ่นอีกจังอ่ะ
อืม
อืม เออกินข้าวเป็นตาแซ่บบัดนี้คุณนายแม่มื้อนี้ กินจนเพลินเลยครับมื้อนี้ครับ
อืมค่ะ
อ้าว หาก็กิน2-3คำเวลาบ่คือสิหมดแล้วนี่แสดงว่านี่กินเพลินปกตินานฮอดแต่เวลาบัดนี้ฮอดแล้วบัดนี้ อืม
บัดนี้คันกินข้าวเจ้าลางเที่ยก็ กินข้าวเจ้าแบบติดได้บัดนี้
มันติดแล้ว
อืม
อยากกินแต่ข้าวเจ้าได้บัดนี้
เออ
กินข้าวเจ้ามันสิรู้สึกว่าสบายท้อง
ครับ
ถ้ากินข้าวเหนียวคือเป็นแน่นๆแล้วอิ่มเร็วอ่ะ
ตักเองไหม
อืม
อืม
เดี๋ยวเอาไปโน่น
อือ
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อบ่ได้เบิ่งมื้อตอนเฮ็ดเด้ ให้เพื่อนสาวเฮ็ดให้กินมื้อนี้
อืม
บ่อยๆ
เป็นไงฝีมือผ่านบ่คุณนายแม่ ผ่านบ่ฝีมือน่าน
ฝีมือผ่านเพราะว่านางเป็น
ผ่านแล้ว
แม่ครัวแต่เก่า
อืม
อร่อยแซ่บเหมือนเราทำนั่นแหละ
เดี๋ยววันที่8คุณนายแม่ว่าจะพาไปเที่ยวอยู่ในวันที่8นี่มีธุระอยู่ได้นี่ว่างไหมวันที่8นี่
<laughs>
<laughs>
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปกินเด้อคลิปเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดเดี๋ยวมื้อแลงจังว่ากันใหม่ ว่าเฮาสิมีหยังความคืบหน้าแต่ละมื้อคุณนายแม่จะไปไหนมาไหน เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใหม่บักตู่ทอมทั้งหมากกะลุงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะ โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มทันนะ
โม่หมักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
อันน่ะเอามาเลยเอามาเลย
เอามาโหลดค่ะเอามาโหลดค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ